วิ่ง ห้า กิโลเมตร ควรใช้เวลาเท่าไหร่ถึงเหมาะสม หลายคนถามมานะครับ จริงๆแล้วขึ้นอยู่กับประสบการณ์แล้วก็สภาพร่างกายของเราของแต่ละคนมากกว่า ถ้าหากเรานะครับเพิ่งเริ่มวิ่งแค่จบภายใน สามสิบถึงสี่สิบ นาทีก็ถือว่าดีแล้วนะครับ แต่ถ้าหากเราวิ่งบ่อยแล้วก็ร่างกายนะครับคือฟิตขึ้น ส่วนใหญ่แล้วนะครับ มักจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีสำหรับนักวิ่งจริงจังนะครับ มักจะทำได้เวลานะครับที่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า นาที ในกรณีระดับแข่งขันก็อาจจะเร็วกว่า สิบแปด นาทีด้วยซ้ำนะครับ แต่จำไว้นะครับ เป้าหมายไม่ใช่แค่เวลานะครับ แต่คือการวิ่งให้ต่อเนื่องแล้วก็ปลอดภัย แล้วก็อย่าลืมนะครับ หลังวิ่งทุกครั้งคูลดาวน์สัก ห้าถึงสิบ นาที เพื่อให้ร่างกายนะครับฟื้นตัวอย่างสมบูรณ์